เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในเกม Ark Survival ในเกาะสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปก็แบบหลายวันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโศกเศร้าต่างๆนะที่กระหน่ำเข้ามาในชีวิตนะครับผม ในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ลืมสิ่งโศกเศร้านั้นไปครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นความสดใสนะครับให้กับชีวิต เราจะต้องดำเนินต่อไปนะครับผม ชีวิตจะต้องก้าวหน้าแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขครับ ในวันนี้ผมจะขอมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่วงที่ผมหายไปนี่ทุกๆคนคิดถึงผมบ้างหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าผมคิดถึงทุกคนมากเลยครับ โอเค ก็สำหรับภารกิจของเรานะครับ ที่เคยได้บอกกันเอาไว้ก็จะเป็นภารกิจสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ผาแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือนะครับสร้างบ้านกันเลยดีกว่า บ้านตอนนี้ผมก็ได้ดีไซน์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับที่สำคัญกันเลย ตอนนี้อันดับแรกที่เราต้องการนะครับก็จะเป็น pillar หินนะครับผม ตอนนี้ต้องการประมาณสัก ยี่สิบก่อนละกัน โอเค เราจะทยอยขนไปนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไป เอาไปทีละนิดทีละหน่อย เราก็จะมี ceiling นะครับ ตอนนี้ของในการสร้างบ้านก็อยู่ในช้างทั้งสองตัวเลยครับ ถ้าไม่พอก็สามารถเพิ่มเติมได้ สามารถฟาร์มที่นี่ก็ได้ แต่จริงๆแล้วผมไม่อยากจะทำลายนะครับ ต้นไม้บริเวณนี้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับ ประตูใช้หนึ่งอัน เอามาก่อน แล้วก็จะมี ประตูที่ใช้ในการเปิดด้วยนะครับ ceiling เอามายี่สิบห้าน่าจะพออยู่ แล้วก็จะมี slope นะครับผม slope ซ้ายขวา เดี๋ยวเตรียมไม้หมดเลย ข้างละสิบแล้วกัน แล้วก็จะมีกระจกนะครับ เอามาด้วย กระจกเอามาสักยี่สิบแล้วกัน น่าจะใช้เยอะอยู่ ตอนนี้ตัวก็เริ่มหนักแล้วดิ เดี๋ยวต้องเอาออกไปสักห้าก่อนมั้ง เอาออกก่อนนะครับผม หนักเกินไป โอเค เอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากจุดตรงนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ผมก็วางโครงสร้างนะครับ พื้นฐานเอาไว้นิดหน่อย มันค่อนข้างจะวัดยากนะครับ ผมก็เลยต้องวางไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวผิดพลาดทางเทคนิคอีก แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นทางนี้เลย เดินเลาะมาทางด้านนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นหินหมดเลยนะครับผม เราต้องทับไปก่อน ทับได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ถ้าเราทับเป็นหินไว้มันจะดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็ไล่มาได้เลยครับ ต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มาทางด้านนี้ โอเค วางไปให้สุด ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย หล่นหล่นหล่นโอ้โหหล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห วุดวิดวุดวิด ขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน มาติดอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย มาได้ว่ะ โอ้โห มาได้ไงไม่รู้ครับ แต่ก็มาได้แล้วอ่ะ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วครับ ผมนึกว่าจะตกลงไปด้านล่างแล้วเนี่ย ใจหายใจคว่ำ ตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว อย่าหล่นอีกอย่าหล่นอีกขึ้นยากเหลือเกินปลาอย่ามาดันขาดิโอ้โหไอปลาตัวนี้มันดันขาผมครับ เฮ้ยเดี๋ยววางผิดผมว่าจะซ้ำตรงนี้โอเคเรียบร้อย รอบนี้วางใหม่ รอบนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ทำไมมันไม่ค่อยได้เนี่ย โอเค ประมาณนี้ก็ได้ละ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ต่อให้ครบเลยนะครับทุกจุด จุดตรงนี้ได้ไหม เราต้องวางเสาหลักให้ครบก่อนก่อนที่เราจะทำอะไร โอเค ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับกันพลาด ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละทีนี้ก็ใช้นกยักษ์ต่อเลยนะครับจากจุดตรงนี้ ทีนี้ก็จะเป็นการวาง ceiling แล้ว ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างเลยครับเดี๋ยวพอเราวาง ceiling ได้ก็จะเป็นรูปร่างของบ้านขึ้นมาเลย นกยักษ์ก็เอามาจอดไว้ตรงไหนดี ตรงนี้น่าจะได้มั้งตรงนี้ผมน่าจะวางถึงอยู่มั้ง ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับถึงไหม เฮ้ยผมเอามาผิดนี่ผมไม่ได้เอา ceiling มาผมไปหยิบผิดเป็น slope มาแทนนะครับ เอาใหม่ จอดไว้ที่เดิมก็น่าจะได้อยู่ เฮ้ยหล่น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 ที่เดิมขึ้นมาได้ ทำไมมันช่างยากเย็นขนาดนี้เนี่ย แล้วนกไปลอยอยู่นั้นด้วย ผมบอกแล้วว่าเออมันไม่ได้ง่ายนะครับการสร้างบ้านบริเวณภูเขาแบบนี้เป็นอะไรที่ยากมากเลย แต่ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จ ผมบอกว่าจะทำแล้วผมต้องทำให้ได้จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง โอเค ทุลักทุเลหน่อยนะครับไม่เป็นไร ขอให้เราวาง ceiling ได้สักอันหนึ่งก็พอแล้วครับไม่ยากแล้ว ตรงนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันติดนกอยู่เนี่ยมันก็เลยวางไม่ได้ไม่เป็นไร มันต้องไปจอดที่เดิมนั่นแหละมันถึงจะวางได้ เจ้าแมงปอมาก็บินช้าเหลือเกินครับก็เลยต้องมาด้วยนกยักษ์ตรงนี้จอดได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น มันมีแต่จุดที่หล่นว่ะเออตรงนี้แหละได้ตรงนี้ได้อยู่ ขอแค่อันเดียว วางได้แค่อันเดียวก็พอแล้ว ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเอาไงดีวะเนี่ยกระโดดมาวางดีกว่าโอเค ไม่สวยไม่เป็นไรครับกระโดดมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยแก้เดี๋ยวจะต้องวางสูงนะครับกว่า pillar นิดนึงไม่งั้นมันไม่สวย ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องเอาอันไหนสักอันหนึ่งออกไปก่อน เอาอันไหนดี ceiling ที่วางไว้เมื่อกี้ออกเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้มันไม่สวย มันต้องขึ้นมาเหนือ pillar ต้องมีสักอันหนึ่งแหละที่เหนือกว่าได้ไม่ได้เหรอ สงสัยตรงนี้เราน่าจะต้องใช้เป็นไม้นะครับเพราะว่าปูนมันสูงเกินไป โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการเปลี่ยนเสาหินตรงนี้ครับเป็นเสาไม้ดีกว่าโอเคครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยน pillar นะครับเป็นไม้หมดแล้วนะครับทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการวาง ceiling เลยนะครับผม รอบนี้ไม่ยากเลยครับสบายๆอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่เราก็ต้องทนเพื่อความสวยงาม มันจะต้องใช้ ceiling ประมาณสี่คูณสี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด วางไปก่อนเลยครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้มันสามคูณสี่ใช่ไหม หรือว่าสามคูณสามน่าจะสามคูณสี่มั้งเดี๋ยวนับดูดิหนึ่ง สอง สอง สาม สี่โอเคประมาณนี้ได้เลยครับทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นเป็น wall นะครับผมเราขาด wall เดี๋ยวผมลืม wall ลืมนู่นลืมนี่โอเคครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์นะครับที่จำเป็นมาครบแล้วครับเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากการวางกำแพงก่อนเลยครับ วางไปให้ครบเลย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะต่อตัดมาทางด้านนี้เลยนะครับ รู้สึกว่ากำแพงตรงนี้มันจะวางกลับด้านนะเนี่ย สลับดิสลับดิ โอเค ได้แล้วครับผมต้องดูดีๆนิดนึง บางทีมันจะสลับด้านกัน แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นกำแพงที่สามารถวางประตูได้นะครับอยู่เลขเจ็ด ใส่ลงไป กลับด้านหรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะกลับด้านจริงๆเลย ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ครับโอเคแล้วก็เป็นประตูนะครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ต่อเป็นกำแพงที่เหลือให้ครบเลย ต่อไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเว้นไว้ก่อนนะครับตรงนี้จะใช้เป็นกระจกครับผม โอเค แล้วก็ด้านนี้เป็นกระจก ขึ้นไปประมาณนี้ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นบ้านลักษณะนี้แหละ ผมเชื่อเลยว่าเคยเห็นแน่นอน ตรงนี้เป็นกระจกหมดเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนด้านนู้นเลยครับคล้ายๆกัน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่สามารถเปิดได้ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้เอามาคราฟได้หรือเปล่าคราฟได้พอดีเลยโอเค แล้วก็ใส่ประตูเข้าไป เรียบร้อยครับแล้วก็ต่อกระจกขึ้นด้านบนอีกสองชั้นนะครับผม หมดหรือยังในกระจกเรากระจกเราหมดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปเอาก่อนนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมจะสร้างอะผมคิดว่า ผมน่าจะเตรียมมาครบแล้วแหละไม่น่าจะขาดหรอก เพราะว่าผมเตรียมเผื่อมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ กระจกจะเอามาอีกสักสิบอันนะครับผม แล้วก็จะมี slope greenhouse roof นะครับเอามาห้าอันก็น่าจะพอมั้ง เอามาห้าอันก่อนผมไม่แน่ใจว่าใช้เยอะเท่าไหร่ railing ที่ตัวเรามีไหม railing ตอนนี้จริงๆก็ต้องใช้อยู่นะครับ ไอ้พวกที่ผม demolish ออกไปนี่ก็เอาออกไปเลย บางทีสร้างพลาดผมก็ต้องแบบลบแก้ไขนะครับเอา railing มา โอเค railing สิบอันเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไปสร้างกันต่อเลยครับ ผมว่าต้องมีหลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เอานกยักษ์ขึ้นไปแน่นอนคือมันเอาขึ้นไปแล้วมันสร้างยากกว่าเดิมไงก็เลยเอาไว้ตรงนั้น ดูที่ร่างกายมันก่อนก็ได้ว่ามันมีอุปกรณ์สัมภาระนะครับรกรุงรังขนาดไหน ขึ้นมาทำกันต่อดีกว่า เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ แล้วก็วางเป็น slope ไปแบบนี้นะครับผมโอเค คนที่เคยไปเที่ยวรีสอร์ทน่าจะเคยเห็นอยู่มั้งเนี่ย มันเป็นบ้านที่ผมดูแบบมาจากพวกรีสอร์ทนะครับที่เขาอยู่ตามแบบบ้านเขาอะไรพวกเนี้ย ผมก็ไม่เคยไปหรอก แต่อยากจะสร้างนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้กระจกอีกหนึ่งชั้นหรือเปล่าเนี่ย โอเค วางลงไปเลยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อเป็น slope นะครับหลังคาไม้ก่อน อยู่ที่เลขสองหรือเปล่า เลขสองนี่มันเป็น ceiling นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอีกแล้วครับ <laughs> ลืมบ่อยจะเอามาเยอะก็ไม่ได้เอามาเยอะมันก็เดินไม่ได้ครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะวางเป็น slope หลังคาเลยนะครับตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เอามาผิดนะครับผม ต้องกระโดดวางครับเนื่องจากว่าสูงเกินไปแล้วก็จุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งโอเคซ้ายขวาเลยครับเรียบร้อย ต่อด้วย slope กันต่อเลย เดี๋ยววางจากทางด้านนี้ก่อนดีกว่าจะได้แบบง่ายๆหน่อย ค่อยๆวางเรื่อยๆผมก็กันพลาดกันผิดเหมือนกันครับ ยังเก่งๆอยู่นะ ไม่ค่อยกล้าวางทีเดียวเท่าไหร่ โอเค แล้วก็ไอ้ตรงกลางนี้จะวางยังไงให้มันสวย ตรงนี้วางยากนิดนึงนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผิด ผิดแล้วแก้ยากเลยนะเนี่ย แก้ยากเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวขอด้านนี้ก่อน แก้ยากเลยแก้ยากเลย กระโดดขึ้นไป เฮ้ยเกือบจะได้เกือบจะได้ จริงๆมันต้องใช้นกหรือไม่ก็แมงปอนะครับช่วยโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็มาแก้กันต่อเลยนี่ครับ รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายืนเอียงมันจะวางง่ายนะครับผมยืนเอียงแล้วก็แหงนหน้าขึ้น แต่ต้องเล็งพิกัดนิดนึงโอเคได้เรียบร้อย เอาไงต่อดี ผมว่าจุดตรงนี้น่าจะเป็น slope กระจกนะช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกระจกดีกว่าตอนนี้ผมน่าจะยังไม่ได้เอามามั้ง เอามาหรือเปล่าโอเคเอามาแล้วนะครับเอาอันเก่าออกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวแก้ไขตรงนี้ให้เป็นกระจก เรียบร้อยทั้งสองจุดเลยเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วบ้านของผมอันนี้คือโครงสร้างในบ้านนะครับเป็นแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงครับเดี๋ยวเราจะต่อเป็น railing นะครับปิดเอาไว้กันเราเดินแล้วก็หล่นลงไป railing railing เตรียมมาหรือยังไม่แน่ใจเอามาแล้วสิบอันน่าจะพออยู่มั้ง วาง railing กันต่อเลยครับ วางไป โอเค ตอนนี้หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันไปนะครับเราก็ได้บ้านมาแล้วครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะชอบกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมนี่ผมว่าค่อนข้างจะโอเค ผมก็ชอบบ้านแบบนี้แหละง่ายๆนะครับเรียบๆแต่ว่าแค่นี้มันยังกระจอกเกินไปนะครับผมยังไม่เสร็จครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะต้องทำการวาง pillar นะครับด้านล่างตรงนี้ให้หมดเลยครับผม เดี๋ยวด้านล่างนี้น่าจะเป็นจุดที่จะต้องใช้ปูนแล้วแหละเป็นเสาปูนนะครับผมเสาไม้นี่ไม่เอาละเดี๋ยวมีพวกตัวอะไรมาตีแล้วก็บ้านมันจะพังหมดนะโอเคทีนี้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ผมว่าผมเอาออกไปเลยดีกว่า แล้วก็เตรียมเป็นเสาหินมาอย่างเดียวพอนะครับ เสาหินเสาหินพิมพ์คำว่า pillar ไปเลยไม่ต้องมาหากันอยู่ ผลได้เท่าไหร่ผมยังไม่รู้นะครับ ของที่ไม่ได้ใช้นี่เอาออกไปก่อน เอาออกไปหมดเลยแล้วก็เอาเสาหินมา ได้กี่ร้อยเนี่ย เอามาให้มากที่สุดอะตอนนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเตรียมไว้ที่เลขหนึ่งสองสามเลย ลงไปวางเสาหินกันต่อ เสาเดิมที่เคยวางไว้ก็เดี๋ยวจะแก้เป็นเสาหินนะครับช่วงล่าง เอาแค่ช่วงล่างอย่างเดียวพอเพื่อความแข็งแกร่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาพวกปงปลาอะไรมาตีก็มันจะพังซะก่อน เราจะเล่นรอบนอกกันก่อนนะครับ ผมจะวางแบบให้ไวที่สุดเลย สามารถเว้นได้ประมาณสองล็อกนะครับ แต่ว่าถ้าให้ติดกันก็จะชัวร์กว่า แต่ผมว่า ผมน่าจะโอเคอยู่อะ ประสบการณ์ในการสร้างบ้านของผมก็หลายหลังแล้ว ไม่น่าจะพลาดหรอกมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมต้องการความรวดเร็วมากกว่า จุดไหนไม่ได้ก็วางติดไปเลยครับ ถ้าเราวางติดมันจะง่ายกว่ามาก แต่ถ้าเราวางเว้นนี่มันจะยากนิดนึง จุดตรงนี้ยืนถึงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้การวางเสา pillar ก็มาประมาณสักครึ่งทางได้แล้วครับผม ใช้ไปก็ร้อยกว่าอันแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แต่น่าจะพอดีมั้ง น่าจะไม่พลาดนะครับ จากการที่ได้กะดูแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วางเสาเข็มนะครับครบหมดแล้วครับ แล้วก็เจอปัญหาอยู่นิดหน่อย มันจำเป็นที่จะต้องใช้เสาเข็มนะครับวางตรงนี้ แต่ว่าผมไม่สามารถวางลงไปได้ แต่วิธีแก้ก็คือให้เรา craft เป็นหลังคามาก่อนนะครับ หลังคาของ thatch เลยครับผม ถ้าเป็นของ thatch มันจะเขียนว่า roof นะครับ มันจะไม่ได้เขียนว่า ceiling เอามาเยอะๆหน่อย เอามาใส่ไว้ที่เลขสี่เลยครับ แล้วก็หาจุดที่เราวางไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น จุดตรงนี้นะครับที่ผมจะวางไป มันไม่สามารถวางได้ ให้เราใช้เป็น thatch ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมา แล้วก็ตามด้วย pillar ลงไปครับผม แล้วก็ demolish thatch ออกไปเลยครับ หรือว่าเราจะใส่เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับผม ใส่ไปก็ได้ ทีนี้ก็ลำดับต่อไปนะครับให้เราหานะครับเสาที่สูงที่สุดในการวางฐานเลยนะครับผม ฐานรอบนี้ผมคิดว่าผมน่าจะใช้เป็นแบบหินแล้วล่ะ เดี๋ยวจะลองเตรียมแบบหินไปนะครับ แล้วก็ใช้แบบปูนด้วย อุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ก็เก็บไปเลยครับผม อุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องเตรียมไปก็จะเป็น ceiling นะครับที่เป็นแบบหินแล้วก็แบบไม้เอาไปทั้งสองแบบเลยครับ ceiling เรามีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับที่ช้างตัวนี้ แล้วก็ช้างตัวที่ชื่อว่าการกล้วยนี่ก็ยังมีอีกเยอะเลย แต่ว่าเอาไปเท่านี้ก่อน เผื่อมันมีการผิดพลาดจะได้แก้ไขทีเดียวเลย ให้เราหาเสานะครับที่สูงที่สุดในบรรดาทุกๆต้นที่เราวางไปนะครับ ถ้าเราอยากให้มันสวย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะสูงสุดแล้ว ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคได้อยู่นะครับ ให้เราทำการวาง ceiling นะครับให้ครบทุกจุดเลย ผมว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือวางตรงไปเลยครับ วางตรงไปเลยง่ายกว่า เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันวางไม่ได้เนี่ย แสดงว่าไอ้สองจุดนี้ผมว่ามันไม่ต่อกันแน่นอนเลยครับ ถ้ามันต่อกันมันต้องวางได้ โอเคครับ ตอนนี้จุดที่เราแก้ไขนะครับ ก็ทำการแก้ไขได้โดยการ ลบอันเก่าทิ้งครับผม แล้วก็เอาอันใหม่วางให้สูงกว่าเดิม ก็จะสามารถวางได้ ส่วนจุดด้านล่างที่มันไม่สวยนี่ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ค่อยมาแก้ไขทีหลังดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวแก้กันยาวแน่นอน ทีนี้ก็เสริม ceiling ให้หมดเลยครับ เอาให้ครบตามที่เราต้องการ พยายามเล่นมุมนอกก่อนจะง่ายที่สุด เพราะถ้าเราเล่นเป็นมุมในนี่ผมว่ายากแน่นอนเลยครับ ช่วงนี้ไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อมาช่วงนี้ก็แล้วกัน จุดไหนไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสเครียดกับมันครับ เอาจุดที่ได้ก่อน เพราะว่าการสร้างบ้านบนน้ำตกนี่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เป็นอะไรที่แบบยากสุดๆแล้ว มันไม่เหมือนการวาง foundation ธรรมดา การวาง foundation ธรรมดาใครก็สร้างได้ครับผม แต่ถ้าเราจะสร้างบ้านให้มันมีเสาโผล่มันก็สร้างง่าย สร้างไม่ยากเย็นอะไร แต่ผมต้องการให้แบบสวยงามมากกว่า แล้วก็จากจุดตรงนี้มาทางด้านนี้ครับ โอเค เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จ ขอใช้เป็นพื้นหินแล้ว เพราะว่าผมไม่อยากจะให้มันพังง่าย ไอจุดที่เราเคยสร้างสวนปลูกผักไว้รอบก่อนนะมันโดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้ แล้วก็พังไปผมยังเสียดายอยู่เลยเนี่ย อุตส่าห์ทำที่ปลูกตั้งนานนะครับผม วางไปตอนนี้ก็จะครบละ พอเริ่มเข้าที่มันก็จะกดวางได้ง่ายขึ้น ไอ้ที่วางยากที่สุดน่าจะเป็นพวกกำแพงมากกว่า เพราะว่าบางทีมันจะสลับด้านนะครับ เรียบร้อยครับผม จุดตรงนี้ที่เกินไปวางไม่ได้ก็ demolish ออกไปเลย ส่วนถ้าใครอยากจะสร้างก็ให้วางเสาเข็มเพิ่มได้ครับผม แล้วก็แก้ทางฝั่งนี้ใหม่ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงวางต่อกันไม่ได้ก็เพราะว่ามันเบี้ยวนะครับ จุดตรงนี้มาได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เบี้ยวนิดนึง แสดงว่าต้องมีสักต้นหนึ่งที่ผมวางผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้ามันไม่สามารถต่อกับบ้านหลังข้างบนนี้ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ลองต่อยื่นมาดูแล้วกัน ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ใช้เป็นไม้ต่อเลยครับ เปรียบเสมือนว่าเราทำเป็นสะพานไม้นะ แล้วก็ด้านบน เราจะต้องใช้เป็น ใช้เป็นแรมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้แรมได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเอาแรมมาดูก่อน ลองใช้แรมดูครับ ต้องการแรมเดี๋ยวพิมพ์คำว่าแรมไปเลย จะได้หาง่ายๆหน่อย แรมแรมแรม แรมมีอยู่หก ตัวนี้มีแค่หกไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ต่อด้วย ผมต้องการแรมประมาณสัก ยี่สิบนะครับ ผมว่าบ้านหลังนี้ของเราไม่เสร็จแน่นอนเลยเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็สร้างยากมาก ต่อแรมทางขึ้นตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากที่เราต่อตรงนี้ก็มาต่อด้านบนตรงนี้ต่อเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเอาช้างมาด้วยดีกว่า ถ้าเรายืนบนช้างมันน่าจะง่ายกว่า เดินขึ้นมาเลยครับ ผมดูผิวเผินคร่าวๆแล้วผมว่ามันสวยดีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ตามที่ผมคิดหรือเปล่า ต่อแรมตรงนี้เลย โอเค ต่อลงมารู้สึกว่าจะติดช้าง เดี๋ยวต้องถอยช้างออกมาก่อนนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึง ทีนี้ก็ลองไปวางใหม่ ขอให้มันได้ ได้ไหม ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เรียบร้อยครับผม เป็นไปตามที่ผมคาดเอาไว้เลย ทางขึ้นทางเดียวก็พอเนี่ยขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ออกมาทางด้านนี้ เจอบรรยากาศที่สดชื่นมองไปด้านล่างเห็นน้ำตก แล้วก็ตรงนู้นจะมีท่าที่ใช้ในการตกปลาด้วย ผมว่าจุดตกปลามันน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสูงเกินไปหรือว่าจะต่อเป็นท่าน้ำลงมาสักสองชั้น ให้มันสามารถเจอปลาได้ แต่ว่าปลาส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วปลามันหายไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> พอเรามาสร้างบ้านนี่ปลาหายหมดเลยครับผมเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเองเนี่ย โอเคแต่ว่าผมมีไอเดียนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต่อเป็น pillar เพิ่มมาอีกนิดนึงครับผม แล้วก็ทำเป็นท่าน้ำที่ใช้ในการตกปลาดีกว่า pillar ของเราตอนนี้ก็น่าจะเหลือเยอะอยู่มั้ง เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะครับว่าผมเหลือเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมเอามาเก็บบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ขึ้นมาดูด้านบนก่อนยังเหลือไหม pillar พิมพ์คำว่า pillar ไปเลย ยังเหลืออยู่โอเค เดี๋ยวเอามาเพิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องมาต่อเสาด้านล่างอีก น่าจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ต่อออกมาทางด้านนี้เลยครับ ต่อเผื่อไว้ก่อนไม่เป็นไรผิดพลาดค่อยแก้ไขทีหลัง วางมาเรื่อยๆผมว่าน่าจะใช้ประมาณสัก สามชั้น ต่อมาสามชั้นแล้วกัน จะได้ไม่ต้องผิดพลาดในภายหลัง ผมว่าชั้นนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ วางได้ไหมวางได้ไหม มันโชคดีก็ตรงที่ว่าหินตรงนี้มันสามารถวางได้นี่แหละ ปกติถ้าติดหินนี่มันจะวางไม่ได้นะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้สามารถวางได้โอเค ทีนี้ก็ใช้เป็นแรมนะครับ ใช้แรมก่อน ต่อแรมลงไป ผมว่าเสาหินมันจะขวางเราอยู่นะเนี่ยรู้สึกว่าแบบแผนที่เราคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหานะครับตรงนี้ก็เลยต้องต่อเป็นไม้ยื่นออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวลองทำสักจุดหนึ่งดีกว่า ลองจากจุดตรงนี้ดูก็ได้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะต้องลองดูครับ เกมนี้บางทีเราก็ต้องลองไม่ลองไม่รู้ ตรงนี้ได้ไหมโอเค อันนี้คือลองนะผม พอดีผมขี้เกียจเดินละแล้วก็ต่อเป็นซีลิ่ง ช่วงล่างได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ งั้นต้องต่อลงมาอีกนะเนี่ย ต่อลงมาก่อนเลขห้าไปโอเค แล้วก็ใช้เลขสี่อ่าประมาณนี้ได้ครับผมโอเคเรียบร้อยถ้าอย่างนี้ได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ให้ระวางยื่นออกมาเลย เอามาสักสองชั้นแล้วกัน สองชั้นน่าจะได้อยู่มั้ง ลองดูนี่ได้หรือเปล่าโอเคได้เลยครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาสร้างด้านบนกันเลยในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วครับท่าน้ำของเรา จากจุดตรงนี้ก็แก้ไขได้ไม่ยากเท่าไหร่ วางมาเลยครับยาวๆครับผม จุดตรงไหนที่มันเกะกะก็เดี๋ยวเราค่อยเอามันออก ตรงนี้จะเป็นท่าที่ใช้ในการตกปลานะครับ ตรงนี้เป็นไม้ไปเลย มันจะได้เข้ากับด้านบน ใช้ไม้ให้หมด พอวางไม้เสร็จก็ต่อด้วยแรมต่อเลยครับ lamp ตอนนี้ที่ตัวเราหมดแล้วเหรอ lamp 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 โอเคยังมีอยู่ เหลืออยู่สิบอันน่าจะพออยู่มั้ง ต่อเป็น lamp นะครับช่วงนี้เลย น่าจะวางได้โอเค ไอจุดที่เราเห็นตรงนู้นนะครับผมแค่วางล่อไว้ก่อนเฉยๆ การวาง ceiling ถ้าเกิดว่ากำแพงมันอยู่ด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะวางด้านบนได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะวาง ceiling ตรงกลางเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับต้องใช้เป็นกำแพงธรรมดาสองอันครับผมเหมือนที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อกี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวมันไปวางซ้อนตรงไหนวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรสรุปเลยก็คือว่า ท่าที่ใช้ในการตกปลาก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับผมมาตกปลาตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะต้องสร้างเป็นเก้าอี้นั่งด้วยนะ เก้าอี้ก็จะวางไว้ตรงนี้โอเคลำดับต่อไปก็เดี๋ยวคราฟเก้าอี้กันเลยดีกว่าครับผม เก้าอี้ใช้อะไรในการสร้างกันบ้างมาดูกันผมไม่แน่ใจว่าผมเรียนรู้มาหรือยังนะ wooden chair โอเคเรียนรู้มาแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่าแชร์ไปเลยครับผม มันจะได้เจอง่ายๆโอเคตอนนี้คราฟได้สองอันนะครับก็เอามาสองอันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้สองอันทำไมนะครับก็เล่นอยู่คนเดียว แต่กันว่าเหงานะผมไม่เป็นไร วางลงไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวต้องหมุนให้มันแบบได้เหลี่ยมสวยๆหน่อย ประมาณนี้มั้ง ให้เล็งจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้ลากเมาส์หมุนไปครับ ให้มันตรงก็พอ ประมาณนี้ก็น่าจะตรงแล้วมั้ง โอเค เรียบร้อย เบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้อยู่ไม่น่าจะเบี้ยว แล้วก็มาวางอีกอันนึงครับใกล้ๆกัน ตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องหันมาทางด้านนี้ก่อนมันจะได้แบบเท่าๆกันนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็วางเก้าอี้ที่ใช้ในการตกปลานะครับทั้งสองอันแล้วเวลานั่งตกปลาก็นั่งตรงนี้เลยอ่าแล้วก็ตกปลาได้ครับสบายๆชมธรรมชาติด้านบนก็จะมีบ้านที่ใช้ในการพักผ่อนด้วยสามารถเดินขึ้นได้ทางด้านนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้บ้านของเราก็ยังไม่เสร็จโครงการก็ยังอีกยาวไกลนะครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ